เงยหน้ามองทางช้างเผือก ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาว ภาพทางช้างเผือกติดตามนุษย์ข้ามภพข้ามชาติ ตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคปัจจุบัน ห้วงของท้องฟ้าช่างกว้างไกลไม่มีที่สิ้นสุด มนุษย์อย่างเรายากจะหยั่งถึงความลี้ลับตรงนั้นได้ ในยุคสมัยนี้เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจดวงดาวต่างๆบนเวิ้งฟ้านั้น มากกว่าสมัยก่อนมากนัก เรารู้จักธาตุต่างๆในจักรวาล เรารู้ระยะทางระหว่างระบบสุริยะ เรารู้ธาตุพื้นฐานที่ประกอบกันเป็นชีวิต ดวงดาวแต่ละดวงอาจอาศัยธาตุในการรังสรรค์ชีวิตไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกระบบสุริยะทุกจักรวาลมีเหมือนกัน คือสรรพสิ่งล้วนอยู่ในกฎไตรลักษณ์ กฎไตรลักษณ์คือหนึ่งปัญญาอันทรงภูมิที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทิ้งไว้ให้พวกเรา กฎไตรลักษณ์ที่พูดถึงนี้เป็นอย่างไร กฎไตรลักษณ์คือสามัญลักษณะสามอย่างในธรรมชาติ นั่นคือ 1. สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง 2. สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ 3. ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ผมขอยกข้อความของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุตโต มาอธิบาย สังขารคือสภาวะที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สภาวะที่ปัจจัยทั้งหลายมารวมกันแต่งสรรขึ้น เป็นสภาวะทุกอย่างทั้งทางวัตถุและจิตใจ ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ทั้งที่เป็นโลกียะและโลกุตระ ทั้งที่ดีและชั่ว และที่เป็นกลางๆทั้งหมด ยกเว้นนิพพาน นอกจากสังขารก็ยังมีวิสังขาร คือสภาพที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง นั่นคือสภาพของนิพพาน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ ส่วนธรรมที่เป็นข้อที่สามคืออนัตตา หมายคือรวมเอาทั้งสังขารและวิสังขาร ธรรมจึงมีความหมายกว้างกว่า ฉะนั้นคำว่าอนัตตาจึงมีความหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่มีการปรุงแต่งและไม่มีการปรุงแต่ง แม้แต่นิพพานด้วย อนัตตาในความหมายที่แปลกันนั้น คือความไม่มีสาระ ไม่มีแก่น ไม่มีแกน ไม่มีเหตุปัจจัยใดๆมาปรุงแต่ง ไร้ตัวตนใดๆอย่างแท้จริง นี่คือกฎของจักรวาล และโลกของเราก็อยู่ภายใต้กฎนี้ ทุกสรรพสิ่งมีตัวตนขึ้นมาชั่วคราว ไม่ดำรงอยู่อย่างถาวรยาวนาน แม้แต่ดวงดาวก็เคลื่อนผ่าน ดวงอาทิตย์วันหนึ่งย่อมดับไร้เปลวไฟ โลกเราก็ไม่สามารถดำรงอยู่แบบนี้ได้ตลอดไป คราวนี้ลองมองเข้ามาที่ความคิดที่จิตของตน การย้อนมามองตน เห็นจิตเห็นความคิด เป็นการพาตัวเองออกจากความทุกข์ที่อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงตามกฎไตรลักษณ์นี้ เรามาสร้างภูมิคุ้มกันกับความไม่แน่นอน ตลอดการเดินทางในจักรวาลของเรากัน เราตั้งต้นด้วยคำว่าสติ เอาสติประคองระลึกรู้ไปที่กายและใจ แรกสุดหาฐานให้สติจดจ่อ อาจจะเป็นปลายจมูกที่มีลมหายใจสัมผัส หรือลิ้นปี่ ช่องท้อง หรือสะดือก็ได้ รู้สึกเบาๆหลวมๆ ให้รู้ตัวทั่วพร้อม เปรียบเสมือนเรากำลังขับรถ มือขวาจับพวงมาลัย เท้าเหยียบคันเร่ง มือซ้ายโยกเกียร์ ดวงตามองทาง รู้สึกทั่วพร้อมอย่างนี้ เพราะหากเพ่งไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใด จะทำให้เราสูญเสียสิ่งอื่นไป เช่นเพ่งแต่ทางจนลืมคุมพวงมาลัยก็ขับรถไปไม่ได้ เมื่อสติเข้าฐานดีแล้วมีสติระลึกรู้ ทำกิจการการงานไปได้ด้วย พอจิตหรือความคิดมันเคลื่อน หากสติยังอ่อน กว่าจะรู้ก็กินเวลายาวนานเป็นวันเป็นชั่วโมง ฝึกตามรู้บ่อยๆ สติจะรวมตัวเร็วขึ้น จะเห็นจิตเคลื่อนเร็วขึ้น จนสามารถรู้ทุกขณะที่จิตเคลื่อนเลยทีเดียว พยายามถอนกลับมาสู่ฐานของจิตบ่อยๆ ทำแบบนี้จิตจะไม่หลงไปในความคิด ความคิดไม่ใช่ปัจจุบัน เป็นอดีตกับอนาคตที่เรานำมาใคร่ครวญ สภาวะของปัจจุบันคือความรู้สึกตัว การทำแบบนี้เป็นการปลุกจิตให้ตื่น ตื่นจากอคติทั้งหลายที่มาพร้อมกับความคิด เพื่อเข้าสู่สภาวะปัจจุบันที่เรียบง่าย สาเหตุที่เราทำเช่นนี้ เพราะหนึ่งความคิดสร้างภพชาติให้กับตัวเรา ประสบการณ์ที่ไม่ดีย่อมนำพาความทรงจำที่ไม่ดีมาปรุงแต่ง เป็นเรื่องราวไม่ดี สร้างภพชาติที่เป็นอกุศล ผูกเวรกับผู้อื่น หากเราไม่ปลุกจิตเราให้ตื่นบ่อยๆ ความคิดที่ประมาทไม่มีสติควบคุม จะพาสร้างอกุศลในจิตทับถมกันไปไม่จบสิ้น จนทำให้ตัวเจ้าของมีจิตใจที่หมองเศร้าไปตลอด ความคิดเกิดแล้วก็ดับ เหตุปัจจัยต่างๆในชีวิตเป็นตัวรังสรรค์ให้เกิดความคิด ยิ่งเรามองดูมากเท่าไหร่ เราจะเห็นต้นเหตุแห่งอกุศลในจิตของเรามากขึ้น ละเอียดขึ้น เห็นเหตุปัจจัยที่เป็นต้นทานของความคิดความต้องการของเราอย่างเท่าทัน เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะเห็นว่าความคิดที่เราเคยยึดถือ แท้จริงมาจากเหตุปัจจัยมารังสรรค์ให้เกิดขึ้น แท้จริงแล้วไม่มีตัวไม่มีตน เป็นกระแสธารของการผสมผสาน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เห็นการเกิดและดับ เห็นไตรลักษณ์ในตัวเอง นี่คือสเกลย่อส่วนของการมองภาพของจักรวาล สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไร้ตัวตนที่แท้จริง เชื่อมโยงเข้ากับกฎจักรวาล วางตัวให้สอดคล้องกับกระแสธารแห่งความเป็นไป ผสานเป็นหนึ่งเดียวด้วยความเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ถ้าไม่เข้าใจเราจะฝืนและทุกข์ทน จักรวาลคือทั้งหมดของเรา เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล